สวัสดีครับ อยู่กับช่องน้องใหม่ แฟมิลี่ พังน้องใหม่ แฟมิลี่ นะครับ วันนี้มาซื้อกล้วยไปให้ช้างนะครับ ขอบคุณท่าน ดรชยานันท์นะครับ ที่ส่งคะแนนมาช่วยน้องใหม่ มาซื้อกล้วยให้น้องใหม่ หนึ่งพัน คะแนนนะครับ แล้วก็ขอบคุณคุณพี่ตานะครับ คุณพี่ตาที่อยู่เชียงใหม่นะครับ คุณพจงเอี่ยมรัศมีนะครับ ถ้าผมพูดผิดอ่านผิดก็ขอโทษด้วยนะครับ คุณพี่ได้ส่งคะแนนมา สองพัน คะแนน ช่วยเหลือช้างชรานะครับ แล้วก็ วันนี้ผมก็ได้มาซื้อกล้วย ไปให้น้องช้างนะครับ นี่ครับ ร้านกล้วยนะครับ นี่ครับ นี่กำลังแพ็กกล้วยอยู่นะครับ โลละสิบห้าบาทนะครับ นะครับ กล้วยเยอะแยะเลยครับผม ข้างข้างในนั่นก็กล้วยเต็มโกดังเลยนะครับ นี่ครับ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดจะซื้อกล้วยก็สามารถโทรได้นะครับ มีเบอร์โทร ให้กับ เบอร์โทรเจ้าของร้านด้วยครับนี่ครับ ติดต่อได้ครับ ครับผม สวัสดีครับ อยู่กับช่องฟังน้องใหม่ แฟมิลี่ ครับ วันนี้นำกล้วยไปเหมากล้วยมาครับนี่ครับ นี่ครับไปเหมากล้วยมานะครับ ไปเหมามาให้ช้างชราครับเนาะแม่ทิว แม่ทิวสวัสดีครับเจ้าของควานครับ
ครับ
ครับผม วันนี้ก็นำกล้วยมาให้แม่ทิวครับ ผมกับ ช้าง พิการตัวหนึ่งครับผม นี่ครับออนใจยังไงเออ ขอบคุณ ท่านดรชยานันท์นะครับ อาจารย์ดรชยานันท์ครับผม
เอาตัวใดมารีบระบบว่าตัวนี้
มัดใส่ ไปไปมัดก่อนก็ได้เดี๋ยวพ่อใหญ่ก็ถือไปให้มันกินแน่อย่างนี้แล้วก็ไว้บ้านไว้กินเรื่อยๆ
เออ
ขอบคุณพี่ตาด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม
โอ้โหนุ่ม
นี่ครับกล้วย ขอบคุณนะเนื้อง่ายขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
ปกตินะเนื้อเลยเต้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับนี่ครับเพิ่งไปเหมามานะครับนี่เหมากล้วยมาครับขอบคุณท่านดรชยานันท์มากๆครับผม
ขอบคุณ ครับขอบคุณครับ
นี่ก็ แม่คำมูลนะครับ เพิ่งมาถึงนะครับ นี่ไปวิ่งไปซื้อมาไกลมากครับผม ไปเหมาไว้ ขอบคุณพี่ตานะครับ คุณ เจียรพจงเอี่ยมรัศมีที่อยู่เชียงใหม่นะครับ ขอบคุณดรชยานันท์ มากๆครับที่ส่งคะแนนมา หนึ่งพัน คะแนนซื้อกล้วยให้กับ น้องใหม่ส่วนพี่ตาก็ส่งมา สองพัน คะแนนซื้อให้ช้างชรากับช้างพิการนะครับ เพราะว่าน้องเอ่ออีกเชือกหนึ่งขาเขางอตั้งแต่กำเนิดนะครับ ก็เลยวันนี้ก็เลยได้นำกล้วยมาให้ เพิ่งมาถึงครับวันนี้ เดี๋ยวไปนี่ครับกล้วยเต็มรถเลยนะครับ วันนี้ก็ไปเหมาเข้ามา เพิ่งมาถึงครับ ครับนี่ครับ นี่ครับกล้วย นู่นคุณตาแบกไปสองถุงแล้วนะครับ ครับ นี่ครับกล้วย ขอบคุณท่านอาจารย์ดรชยานันท์มากๆนะครับ ที่ช่วยเหลือช้างชราแล้วก็ขอบคุณพี่ตานะครับ พี่เจียร เจียรพจงเอี่ยมรัศมีนะครับ ที่อยู่เชียงใหม่ขอบคุณมากๆครับที่ส่งคะแนนมาช่วยเหลือกล้วยให้กับช้างชราแล้วก็ช้างพิการนะครับ แล้วก็ ท่านอาจารย์ได้ช่วยเหลือน้องใหม่อีก หนึ่งพัน คะแนนจะให้ไปซื้อกล้วยมาอีกครับผม ครับขอบคุณมากๆครับ ครับวันนี้ก็มาให้แม่คำวงแม่นบ่
วงเงิน
แม่วงเงินนะครับ
อืม
ครับนี่ก็เมื่อกี้ให้เอาน้ำดีอันดิบนั่นก็ได้ซุกน้ำร่วมกันไป
เอาอันดิบไว้นำแน่ อืม
เพราะว่าเมื่อกี้ให้แม่ทิวแล้วอันนี้ก็จะให้แม่วงเงินครับผม
นี่เจ้า
เพราะแม่วงเงินเขาขาหน้าเขาเป็นมาแต่กำเนิดครับ ขาเขางอนะครับ ก็เลย
ขอบคุณเพิ่นแน่เจ้า
เอามาให้ครับผมอ่ะขอบคุณด็อกเตอร์เนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ด็อกเตอร์
ครับด็อกเตอร์ขอบคุณด็อกเตอร์ชยานันท์ขอบคุณพี่ตา
ะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
อ่า ขอบคุณพี่ตาเอ่อ
ไหนจะถุง
มากๆครับผม ขอบคุณพี่ตานะครับ เอาอีกถุงหนึ่งตัวผุงอะไรตัวใดก็ได้แล้วแต่เจ้าเอาไปเลย ตัวดิบตัวสุกก็เอาไปครับ อ่า ขอบคุณพี่ตานะครับ คุณเจียนพจงเอี่ยมรัศมีนะครับ ที่อยู่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ แล้วก็ ขอบคุณเอ่อมากๆเลยครับ เพราะว่าพี่ตาได้ส่งคะแนนมา สองพัน คะแนนครับ ให้ช้างชลากับแม่วงเงินครับผม เอาอีกถุงน้อยนี่ไปก็ได้นี่ถุงน้อยนี่เอาไปอีกนี่ถุงน้อยนี่ถุงถุงเขียวนี่ ของ
ไปหลาย
อันนั้นเป็นของน้องไม้อันนี้นี่ถุงนี่ถุงนี่เอาไปเลยครับ
เอาไปให้เพิ่นกินบ่
ครับเอาไปให้เพิ่นกินโต๊ะสุกเอาไปให้เพิ่นกินเนี่ยก็ได้เดี๋ยวให้อ่าเจ้าของเพิ่นได้เห็นเนาะเอาไปสุกๆไปสามสี่สี่หวีก็ได้ครับ อ่ะ
เออให้เพิ่นกินบ่
ครับ เพิ่งมาถึงนะครับ นี่ <laughs> ไปกระทิงลายไปเหมากล้วยมาเพิ่งมาถึงครับค่ำแล้ว ไกลครับเพราะว่าประมาณไปกลับสามสิบกิโลครับผม นี่ครับแม่วงเงินขาหน้าเขาจะ งอนิดนึงนะครับเขาก็เป็นมาแต่กำเนิดนะครับ ก็เลยวันนี้ได้นำ เอ่อกล้วยมาให้นะครับ ขอบคุณพี่ตามากๆนะครับ พี่ตาเอ่อคุณ เจียนพจงเอี่ยมรัศมีนะครับ ที่อยู่เชียงใหม่นะครับ นี่ครับขาแม่วงเงินจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับแม่วงเงินครับผม หายทั้งฝุ่นเนี่ยจักหวีสองหวีก็ได้ฝุ่นแม่ไอ้ยังก็อีซื้อยังก็ฮึ บัลลีครับผมแบ่งแบ่งกันเนาะกินกันแบ่งแบ่งกันแบ่งแบ่งกันเนาะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณท่านดรชยานันท์นะครับ ท่านอาจารย์ดรชยานันท์ นี่ครับ ขอบคุณพี่ตามากๆครับ ที่ส่งคะแนนมา สองพัน คะแนนช่วยเหลือช้างชรากับช้าง พิการนะครับ วันนี้ผมก็ได้เหมามาให้แล้วครับ ครับ แบ่งๆกันครับผม กราบขอบพระคุณท่านดรชยานันท์มากๆ แล้วก็พี่ตาคุณเจียนพจงเอี่ยมรัศมีมากๆนะครับ ขอบคุณครับผม ครับนี่ครับน้องใหม่ครับอยากกินกล้วยครับนี่ครับกล้วย กินกล้วยก่อนสวัสดีค่ะก่อนลูกเร็วสวัสดีสวยๆก่อนลูกเร็ว น้องใหม่สวัสดีค่ะก่อนเร็วขอบคุณค่ะสวยๆค่ะ ดังๆค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ครับเมื่อกับเพิ่งมาถึงครับเพิ่งมาเอากล้วยให้ลูกสาวครับ เพราะว่า เอ่อ เพิ่งเอากล้วยไปให้ช้างชราที่สวนสามเหลี่ยมทองคำมาครับแม่ทิวอายุหกสิบปี แล้วก็ แม่วงเงินอายุสี่สิบกว่าปีครับแม่วงเงินขาหน้าไม่ค่อยดีครับ แต่เขาเป็นตั้งแต่กำเนิดของเขา ขาหน้าเขางอครับผม ก็เลยเอากล้วยไปให้ เพราะว่าท่านผู้ใหญ่ใจดีครับ คุณพี่คุณพี่ตาครับ ท่านได้ส่งคะแนนมา สองพัน คะแนนให้ไปเหมากล้วยมาให้น้องช้าง สองเชือกที่สวนสามเหลี่ยมนะครับ ก็ขอบคุณพี่ตานะครับ คุณ เจียนพจงเอี่ยมรัศมีนะครับ ที่อยู่เชียงใหม่นะครับกราบขอบคุณมากๆ แล้วก็ส่วนน้องใหม่นี่ก็เป็นของท่านอาจารย์ชยานันท์นะครับ ที่ท่านได้ส่งคะแนนมาเหมือนกัน หนึ่งพัน คะแนน ไว้ให้น้องใหม่ กินด้วยครับผมนี่ครับน้องน้องหมาก็เล่นอยู่ใกล้น้องใหม่อยู่นั่นแหละน้องหมาสีตาเอ้ยอย่าไปใกล้เขาหลายเขาสิเครียด สวัสดีขอกล้วยมาลูกขอก่อนขอก่อนค่าก่อนค่าก่อน ค่าสวยๆ หิวกล้วยบ่กินกล้วย อ่าหิวก็หิวอ่ะเอาไป ก็น้องใหม่ก็นึงครับดูท้องของน้องใหม่นะครับ ก็รอว่าเขาจะคลอดวันไหนครับผมเพราะว่าน้องก็ปวดเตือนได้สองวัน แต่ว่าไม่ปวดหนักนะครับ ปวดเตือนมาเหมือนคนเรานี่แหละครับ ก็คงจะ เร็วๆนี้แหละครับ เพราะว่าถ้าน้องเริ่มก็มีอาการปวดเตือนมาบ้าง วันนี้ก็ได้ไปเหมากล้วยเหมาอะไรมาให้เรียบร้อยแล้วครับ กับช้าง ชราและช้างขาหน้าพิการนะครับ ก็ได้มอบให้ ให้เรียบร้อยครับ ก็กราบขอบพระคุณมากๆ ขอให้ ท่านด็อกเตอร์กับพี่ตาขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญครับ ขอให้ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมขอบลูกขอก่อน ขอก่อนเร็วขอบคุณค่าก่อนเร็ว ครับขอบพระคุณท่านอาจารย์ชนะชยานันท์ มากๆครับผมชยานันท์มากๆนะครับ เพราะว่าบางทีก็อาจจะออกเสียงผิดบ้างนะครับ ก็กราบขอบขอโทษด้วยนะครับ ถ้า เอ่อออกเสียงผิดบ้างนะครับผม ก็วันนี้ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปครับ วันนี้ก็ ยังไม่ได้ลงคลิปเลยค่ำแล้วครับผมกราบขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่าน พี่พี เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านมีความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ทุกๆท่านนะครับ รักษาสุขภาพด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ